สวัสดีค่ะ พบกับเฟชชี่ Master Certified Used Car นะคะ สาขาอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที เครื่องดีเซลนะคะ สองพันสิบเจ็ด ก่อนอื่นเลย โชว์รูม Master ของเราตั้งอยู่ที่ Millennium Auto อุบลราชธานี เส้นรอบเมืองทางไปหาดคูเดือนะคะ ค่ะสำหรับราคาน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่น บาท แต่เราไม่ขายราคานี้ค่ะ พิเศษสุดเราจัดโปรโมชั่นเลยเหลือคันเดียวสุดท้ายนะคะ เพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เพียงแค่นั้นเองนะคะ มาค่ะ เรามาพบกับน้อง Pajero คันนี้สีดำ ดูโฉมภายนอกภายในแล้วก็ออปชั่นว่าเขาเป็นยังไงบ้าง เชิญเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Pajero Sport จี ที สองจุดห้า เครื่องดีเซลนะคะ สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ด้วยคันนี้มีกระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Pajero Sport ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบคัน ไฟหน้าไฟท้ายไฟตัดหมอก ก็มีโครเมียม ซึ่งให้ความเท่ความทันสมัยความสปอร์ตมากๆนะคะ มีอ่าเซ็นเซอร์รอบคันให้นะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคันให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ที่กระจกด้านข้างนะคะ มีลูกเล่นให้ความสวยงาม อ่า จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ส่วนไฟท้ายนะคะ จะเป็นสีแดงเรียวสปอร์ตมากๆ ซึ่งตัดกับสีดำ ให้ความเท่ความทันสมัยมากๆ รวมถึงการตกแต่งสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะคะ มีกล้องหลังกล้องรอบคันให้ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะห้องผู้โดยสารด้านหน้า ภายในออปชันในรถคันนี้ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ มีการดีไซน์ให้ความสปอร์ต ความทันสมัยมากๆ เรามาทำความรู้จักออปชันต่างๆของรถคันนี้กันเลยค่ะ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็น Start Stop นะคะ เวลาเราจะสตาร์ทรถเราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถตรงนี้ได้เลย พอถัดลงมาจะเป็นการควบคุมเซ็นเซอร์รอบคันการขับขี่บนท้องถนนนะคะหน้าจอด้านหน้านะคะจะบอกกิโลเมตรน้ำมันแล้วก็อัตราการเร่งนะคะ ส่วนหน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี หรือว่าวิทยุได้เลย แล้วก็สามารถมองกล้องด้านหลังผ่านตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวจะขออนุญาตสาธิตให้ดูนะคะ ถ้าสมมติว่าเราถอยหลัง อ่า เนี่ยค่ะ ความชัดของกล้องความคมของกล้องเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างในรอบคันของรถคันนี้เขาจะบ่งบอกที่หน้าจอได้เลย ถัดมาก็จะเป็นการ control แอร์พัดลม หรือว่า volume เครื่องเสียงต่างๆ แล้วก็มีไฟฉุกเฉิน คอนโซลของเขาเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมซะส่วนมาก แล้วให้ความเรียวยาวสปอร์ตทันสมัย การใส่เกียร์ตรงนี้นะคะ มี อาร์ เอ็น ดี ตามปกติเลย ปุ่มตรงนี้จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ถ้าเราจะมีการขับขี่เราสามารถเหยียบเบรก อ่า แล้วก็กดลง และถ้าเกิดเราจะทำการจอดเราสามารถเหยียบเบรกแล้วก็ดึงขึ้นได้เลย อาจจะมีช่องว่างวางแก้วน้ำให้กับผู้โดยสารข้างๆ แล้วก็คนขับขี่ให้ความสะดวกสบายมากๆ ปุ่มด้านซ้ายนะคะ ปุ่มด้านซ้ายของพวงมาลัยเขาจะ control อ่า หน้าจอฝั่งนี้ อ่า มีการ อ่า volume ขึ้นลง แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเพลงก่อนหน้าหรือถัดไปได้เลย ส่วนปุ่มตรงนี้เขาจะ control หน้าจอที่ที่เวลาผู้ขับขี่จะ control หน้าจอเปลี่ยนหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ จุดว้าวมากๆของคันนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือคันนี้มี Paddle Shift ด้วยค่ะ มีบวกแล้วก็ลบ บางคนอาจจะเร่งอัตราอยากขับสปอร์ต อยากขับการแรงๆหน่อยสามารถกดบวกด้านขวามือค่ะ สามารถกดบวกเร่งแซงหรือว่าขับสปอร์ต หรือจะเป็นโหมด